อืม
มาแล้ว มาแล้ว
กูต้องทำไงต่ออะ
เตรียมตัวรับแรงกระแทก
ทำน่ากลัวว่ะ ทำไงดีเพื่อนกู
มาแล้วไอ้เหี้ย
กูเพิ่งเคยโดนครั้งแรกอะดิ้
โอ
โอ้
โอ้ shit โอ้ shit โอ้ shit โอ้แหลกแหลก ถ้าค้างตอนนี้คือจะเหี้ยมาก ยิงเลย มีหมาด้วยเหรอ
โอ้เยอะจังวะ
ซ้ายมา เฮ้ยเหี้ยมันตีได้ไงวะ เฮ้ยบอสมันตีได้ไงวะ
กูไม่รู้มึงสร้างเลย
ยืนอยู่ตรงที่ไม่ใช่ทาง มันตีได้ไงวะ ตีสูงขนาดนั้นเลย
เฮ้ยมัน น่ากลัวมาก
มึงดูซ้ายไว้เดี๋ยวกูดูข้างล่างให้ มันเป็นซอมบี้แบบว่าสลิงเกอร์
โอ้ยไม่ตายเลยไอ้เหี้ย ซ่อมดิตั้มซ่อมดิ โอ้มันตีตรงนี้แน่เลย
มีหมาด้วยเว้ย เอ้ยมันไปซ้ายกันหมดละ มันไปซ้ายกันหมดละ เอ้ยบอสอย่าบังกูดิ ยิงมันไงวะ
อ่าเรียบร้อยตั้ม
อะไร
กูร่วง ต้องวิ่งว่ะ
เดี๋ยวกูยิงให้
ต้องวิ่งว่ะ
วิ่งวนไปก่อนก็ได้
กูต้องขึ้นนี่
รอดไหม
รอรอรอโอ้โหไอ้บอส ไอ้บอสไอ้หน้าเศรษฐี โอ้เรียบร้อยเลย โอ้ซอมบี้เยอะจัดเลยตั้มไม่เป็นไรเพื่อน
มึงวิ่งวนกลับมาที่เดิมก็ได้นะ
มาดิมาดิไม่ได้ละ และกูกูต้องปล่อยจอยแล้ว กูต้องปล่อยจอย กูน่าจะต้องหาที่แอบก่อน ไอ้เหี้ยเอ้ยที่มันแคบไปไอ้สัตว์
โอ้ กูจะบอกว่าที่กูอยู่ได้เพราะว่ากูกูอยู่คนเดียว กูเหี้ย เปลี่ยนวันละอีกประมาณสี่ชั่วโมง
เดี๋ยวเปิดใจด้วย
สี่ตีสี่ตีสี่ตีสี่ถึงจะจบ
เราไปนึง
หมาแม่งวิ่งเพลินเลย
ใช่กูโดนหมาไงไอ้เหี้ย
หมาสองตัว
อยู่บ้านแล้ว ไม่ใช่นี่หว่า
กูจัดหมาไปแล้วสองตัวไอ้สามตัว
เดี๋ยวกูลงไปแล้วนึง
หมาหมดแล้ว เหมือนมันจะเปลี่ยนเป้าหมายไปเอามึงว่ะ
ฮะ
เหมือนมันจะเปลี่ยนเป้าหมาย
นี่ ไว แท็บแท็บเอ้าไอ้เย็ดแม่แท็บอืม วีนี่หว่า ไปไปกูมา
กดเข้ากระเป๋าแล้วกดตัว R มันจะได้ take all
มา
ว่าตรงกูปลอดภัยมากเลย
แค่ตรงกูตอนนี้ ยากที่หายเลยอื้อหือโดนดันไอ้เหี้ย มา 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 มาไม่ตาย สู้เพื่อนตั้ม
ตรงกูไหวตรงกูไหว
กูจะเลิกลน
ตรงกูได้เรื่อยๆมาติดบั๊กกัน
มันตกอีกแล้วว่ะมันตกอีกแล้วเป็นเหี้ยอะไรตกเนี่ย
เฮ้ยมันเหมือนจะไปเอามึงว่ะ
ใช่มันมาเอากูแล้วตอนเนี้ย กูมา กูสู้ มาดิสัตว์ ใครเอากูกูยิงกระบาลแยกหมดอะ เอาเอาไอ้เหี้ยเอ้ย โว้ย
อื้อโหเลือด วิ่งกลับมาที่เดิม
ไอ้สัตว์ลูกกระสุนไอ้เหี้ยอันนึง
ไม่ทันละ
ไอ้สัตว์แม่งไม่รีลูกกระสุนให้กูลูกซองไอ้หน้าหี
ใช่มันต้องมึงตายแล้วมันจะรีให้ใหม่เลย
ควยเอ้ยกูต้องวิ่งไกลอีกแล้ว
เฮ้ยเริ่มเริ่มเริ่มเคลียร์ได้ละ ของกูเริ่มหมดละ
ห้าสิบเมตรแล้วนึง ลองไป อ่า อี อ่ามา ซองไอสัตว์มาดิลูกซอง เดี๋ยว
กดเข้ากระเป๋าก็แล้วกดตัว R มันจะได้
บ้านอยู่ไหนเนี่ย ไปดิ มามา มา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 กูยิงกระบาลแยกหมดอะ
หมดยัง กูได้หมดแล้วนะ
มันไม่มีเพิ่มเหรอ
มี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 มาเรื่อยๆ
หืมไอ้เหี้ย
จนกว่าจะตีสี่
ยากจริงว่ะ
กูจะตกกูจะตก กูอยู่ข้างบนบ้านแล้ว บนสุด แต่ตอนนี้จะไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
เฮ้ยอือหือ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  โอ้ไอ้เย็ดแม่เอ้ย โอ้ยกูตายกูชิบหายแล้วนะ อือหือไอ้เหี้ยขึ้นยากชิบหายเลยตรงเนี้ย
เฮ้ยไปขึ้นน้ำขี้ทางนะ
อ่ะได้แล้วมา มันขึ้นตรงอื่นไม่ได้ไง มา โอ้ตรงมึงก็งานเยอะใช่ย่อยนะมึงอยู่ไหนเนี่ย
กูอยู่บนหลังคา
มึงหนีบนหลังคาละ
ไม่ต้องไม่ต้องหนีแล้ว กูตก
รีบหมดแล้วเหรอ
หมดละ
ลงไหม
กูลงมาแล้ว
ลงล่าเลยเหรอ
แล้วใครยังตีอะไรอยู่อ่ะ ยังมีอยู่
พี่แค่นี้นะเอ้ยกูขอดิกูจะเอาเวล
เอาไปดิ อุ๊ย ไอ้บอส
ไป
<laughs>
ไป
โอ้ยเฮ้ยแหลกจัด